เขมรจะปิด แม่ทัพภาคที่2ปิดด่านที่จังหวัดบุรีรัมย์ เขมรก็กลัวเสียหน้าก็ปิดด่านเพิ่ม อีก2ด่านไม่รู้ตรงจุดไหนบ้างนะครับ ไอ้ แม่ทัพภาคที่2เลยจะปิดที่สุรินทร์กับศรีสะเกษอีกก็ผมว่าไม่ต้องไปยึกยักครับ ปิดแม่นตลอดแนวชายแดนเลยครับ เลิกคบค้ากันไปนะครับแล้วก็ให้ไปเขมรไปสงบสติอารมณ์ก่อน ไป สงบสติ อารมณ์นะฮะ แล้วค่อยมาคุยกัน ไม่ต้องไปตกลงกันมาแล้วครับ MOU อะไรเนี่ยในเมื่อไปคุยกับคนเกเรคนหาเรื่องอย่างนี้มัน MOU อะไรมันไม่ยึดถือไอ้เขมรเนี่ย นะครับไอ้ฮุนเซนมันไม่ยึดถือนะครับ มีปัญหากับไอ้ฮุนเซนมาตลอดครับ ตลอดตั้งแต่มันมีอำนาจนะ มึงไม่คิดสมัยก่อนแล้วไอ้ฮุนเซนมึงมาพึ่งประเทศไทยตอน จะแย่นะครับ ตอนเป็นเขมรแดงแต่ตอนหลังแม่นหักหลังเขมรแดงครับ มันหักหลัง ไอ้คือเราไม่ได้ไปพูด กระหายสงครามนะ เจรจา กักกันไปกักกันมาอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเฉียบขาดไปเลยครับ ปิดสนิทครับปิดสนิทไปเลยนะครับปิดนะครับไม่ติดต่อทางการทูต นะครับ เราเสียหายบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องให้คนข้ามไปข้ามมาเลยครับ สินค้าทุกอย่างน้ำมันอะไรไม่ต้อง ปิดสนิทเลยครับ เลิกคบกันไปก่อนนะครับมึงตั้งสติได้แล้วมันมาง้อก็ค่อยว่ากัน มันมาง้อค่อยว่ากันนะครับ ดูที่ว่ามันจะกี่เดือนกี่ปีอะไรก็ไม่เป็นไร นะครับจะไม่ติดต่อกับกัมพูชาสัก8 ปีก็ได้นะครับ
อร่อยนะคะ เพราะว่านั่น แล้วมันก็ใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศซอย หั่นเป็นชิ้นเต๋า มันกิน ไม่มีที่นั่น เอาชิ้นใหญ่ไป ที่ทำใส่แล้ว ก็เอามา
โอ้เขมรบอกแม่ทัพภาคสองก็มึงก็ลองสิ ไอ้ที่มาพูดว่าไม่เคยเจอของจริงอ่ะ ถ้าอยากจะจุกอกนะอยากจะร้องเป็นหมานะก็ลองนะครับไทยเนี่ยพยายาม เป็นผู้ใหญ่ที่สุขุมนะ ไม่เปิดศึกก่อนนะ แต่ถ้าแจ๋วนะคนไหนก็ได้มึงลองลั่นมาสิลองลั่นกระสุนมาสิ แล้วมึงจะเจอจุกๆไหมไอสัตว์คราวนี้นี่อย่ามาร้องนะครับอย่าทำเป็น และแม่ทัพคุณเนี่ย พูดอะไรก็น้ำตาไหลที่จริงน่าจะเป็นดาราหนังนะ ที่จริงน่าจะเป็นดาราหนังนะ พูดอะไรก็น้ำตาไหลไอ้ต่อมน้ำตาตื้นเหลือเกินนะครับ ปิดไปเลยครับ ปิดไปเลย ปิดอย่างน้อยเนี่ยคุณเซนมันขาดรายได้วันเท่าไหร่ สมมุติว่าวันละ100 ล้านที่มันขาด154บ่อนมันขาดรายได้ไปวันละ100 ล้าน เดือนหนึ่งก็ตั้งเท่าไหร่แล้ว นะครับ เดือนตั้งเท่าไหร่แล้วอันนั้นคือความสูญเสียของฮุนเซนนะครับ ความสูญเสียของฮุนเซน ส่วนมันจะเปิดเผยว่านักการเมืองคนไหนเอาเงินไปซ่อนเอาทองไปฝากหรือไปทำผิดทำชั่วอะไร มันไม่ใช่เรื่องของเราประชาชนคนไทยนะครับมึงเปิดมาเลยคนไทยจะได้รู้ว่าใครมันชั่วบ้าง พวกเรามีแต่ได้กับได้ครับ ถึงแม้ว่า จะทำให้พี่น้องชาวสวน พ่อค้าบริเวณแนวชายแดน เดือดร้อนบ้างเราก็ต้องยอมทนในสถานะสภาพการบ้านเมืองเป็นแบบนี้นะครับ กาแฟหอมดีจัง ฮุนเซน คุณเนี่ยกระจอกมากนะ มีแต่อิหร่านอิสราเอลเขาขู่จะปล่อยจรวด ปล่อยนิวเคลียร์กัน ไอ้เวรมึงเสือกจะขู่ปล่อยคลิป <laughs> โอ้ แหม โอ้โหมีแต่เขาขู่จะปล่อยจรวดกัน ปล่อยนิวเคลียร์ไอ้ฮุนเซนขู่ปล่อยคลิป นะครับ มันต่อรองไม่ได้หรอกครับคือท่านไม่ต้องห่วงนะครับเขาจะมีคลิปลับคลิปอะไร ท่านไม่ต้องห่วงครับตอนนี้อำนาจอยู่ในมือทหารแล้วทหารประกาศใช้กฎอัยการศึกแล้วนะครับ ทหารเขาก็รักษามารยาทนะครับปล่อยให้รัฐบาลเจรจาไปนะครับ เชิญเชิญเชิญ โอ้มาจากอเมริกาเลยโอ้โห Nice to meet you
Very nice to meet you.
โอเค นะ อยู่รัฐอะไรฮะ เท็กซัส
Can we get one we just heard again?
อ่า โอเค186เชิญมาลูกมา สวัสดีครับสวัสดี นี่มาได้ภรรยาคนไทยต้องให้หัดพูดภาษาไทย
พูดเก่งค่ะ
พูดเก่งใช่ไหม ขอบคุณครับ โอเคครับ เชิญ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 ครับเชิญครับ เชิญมา ครับสวัสดีครับ
แล้วถ่ายเดี่ยวให้พี่เขาหน่อย
มา
ไม่ได้
สวัสดีครับโชคดีครับมาเชิญฮะ
คุณอาไม่ได้สะพายกระเป๋า
กระเป๋าอยู่โน่น ปืนอยู่ที่เอว สวัสดีลูก ปืนอยู่ที่เอวถ้าไม่ได้สะพายกระเป๋าคืออยู่ที่ตัวแล้ว ไม่ใช่ฮะมันไม่ได้ไปสู้รบตบมือใครแต่ว่าคนชอบ มันชอบเหมือนกับเช้าก็เอาพระมานั่งส่องอะไรอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็เกรงใจเขายังไม่นะเดี๋ยวก็สัก 7-8 โมงก็ไปยิงแล้วมันซ้อมมือแล้วแล้วก็มานั่งล้าง กินกาแฟเสร็จก็มานั่งไลฟ์ บ่ายก็ไปยิงอีกแล้ว ก็เปลืองเงินค่ากระสุน แต่เราไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เล่นการพนันเป็นความสุขก็นั่นไป ใช่ใช่ถ้าคนชอบนี่มันชอบจริงๆ ฮะ เมื่อก่อนเรียนหนังสือนะ สมัยเรียนรามคำแหงเนี่ย ก็ไปนั่งที่ ไอสนามยิงปืนหัวหมากอะสมาคมยิงปืนแห่งประเทศไทยอะ ไปดูเขายิงแล้วเราก็นั่งอ่านหนังสือไปด้วยเป็นคนอื่นคุณรำคาญไหมเสียงปืนป้องปังป้องปังแต่เรามีความสุข มันก็แล้วแต่คนเหมือนกับคนชอบสวยๆงามๆคนชอบพระเครื่องก็ไปดูพระเครื่อง จนชอบ มันแล้วแต่ต่างคนต่างชอบของผมนี่คือชอบ แต่ไม่ได้ ระวังตรงระวังตัวจะมีคนมาทำร้ายอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแหละฮะมา ครับไม่มีศัตรูฮะมา ครับ <laughs> ใช่ <laughs> มันคนมันชอบคนมันชอบเท่านั้นแหละ